ประโยชน์ของการคิดถึงความตาย โดยที่เราไม่กลัวตาย มันจะทำให้จิตเราร่าเริงแจ่มใส
อืม
สอง ทำให้นิวรณ์ครอบงำได้ยาก เพราะมันพร้อมที่จะ
อืม
เอ่อ ขนขวายในการที่จะใช้ชีวิตแบบประมาทน้อยลง
อืม
ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง
อา
แล้วก็ตัดความโลภ
ค่ะ
ความทะเยอทะยาน
อืม
ความหลงที่เรายังยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มันไม่ดี
อืม
<laughs> ทำให้ละได้ง่ายไวขึ้น
อา
นั่นคือสิ่งที่ เอ่อ สมเด็จพ่อสอนแล้วแม่ทดลองทำแล้วได้ผลจริง เราจึงมานำชี้นำบอกต่อ
ค่ะ
เพราะสิ่งที่จะทำให้ลูกเห็นชัดก็คือ คิดถึงความตายสบายนัก มันหักลักหักหลงในสงสาร ตัดความมืดโมหันอันธการ แล้วกล้าหาญไม่สะดุ้งไม่ยุ่งใจ